อ่าสวัสดีเด็กทุกคนนะครับ วันนี้ในส่วนของวิชา สังคมศึกษานะครับ ศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ สิ่งแวดล้อม ของชุมชนนะครับ มาตรฐาน การเรียนรู้ตัวชี้วัดที่สอง ห้าจุดหนึ่งนะครับ สาระสำคัญเลยคืออแผนที่แผนผังและภาพถ่าย ความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทางตำแหน่งที่ตั้ง สัมพันธ์ของสถานที่สำคัญในบริเวณโรงเรียนและชุมชน นะครับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วครับที่เราเรียนกันเรื่องของแผนผังนะครับ ในเรื่องของทิศของ อที่คุณครูกำหนดให้เป็นเรื่องของวัดนะครับ วันนี้ นะครับในใบงานที่สิบเนี่ย <coughs> นะครับ เราก็จะมาทำกันในเรื่องของแผนผังของโรงเรียนนะครับ เป็นแผนผังสมมุติขึ้นมานะครับ ในใบงานที่สิบเนี่ยคุณครูก็จะมี แผนผังให้นะครับ ว่าสถานที่ไหนอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วก็มีคำถามให้เรียนห้าข้อนะครับ ทำเหมือนครั้งที่แล้วครับเด็กๆครับ <coughs> นะครับ ก็คือ ทิศเหนือนะครับเอาคุณครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยนะครับ ทางขวามือเรานะครับ จะเป็นทิศ ตะวันออกนะครับ ถ้าด้านหลังเราจะเป็นทิศใต้นะครับ ด้านซ้ายมือเราจะเป็น ทิศตะวันตก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ <coughs> เหมือนครั้งที่แล้วที่เราทำใบงานที่เก้านะครับท่านเรียนจำได้นะครับ อย่างเงี้ย <coughs> ใบงานที่สิบเนี่ยนะครับ ก็ครูมีตำแหน่งให้ว่าสถานที่ไหนอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วก็มีคำถามให้ห้าข้อว่า อ่าคำพูดข้อหนึ่ง เขาถามว่า อาคารเรียนที่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ทางทิศใดของธงชาติ นะครับ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนักเรียนก็ตอบมานะครับ โดยด้านบนเป็นทิศเหนือเป็นหลักนะครับ สองห้องสมุดอยู่ทางทิศใดของห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ข้อสามโรงอาหารอยู่ทางทิศใดของ อาคารเรียนที่หนึ่งนี่ครับ ข้อสี่เสาธงชาติอยู่ทางทิศใดของอาคารอเนกประสงค์นะครับ ข้อห้าบ้านพักครูอยู่ทางทิศทางใดของโรงอาหาร นะครับ เด็กๆอ่า พอจะรู้ทิศบ้างแล้วนะครับตอนนี้ก็ตอบมาทิศไหนทิศไหนนะครับ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนักเรียนก็ตอบมาห้าข้อนี้นะครับ ในใบงานนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนใน ช่วงบ่ายของคุณครูวิชาสังคมนะครับ ทำใบงานที่สิบนะครับ ทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ ถ่ายรูปนะครับ ลงมาในอัลบั้มของไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับ ในเรื่องของทิศนะครับ ส่วนในเรื่องของทิศกับแผนผังเนี่ยคุณครูก็น่าจะมีแค่แค่ นักเรียนฝึกทำสองใบงานนะครับ เพื่อให้เรียนทำได้คล่องแคล่วนะครับ ได้สองใบงานนี้นะครับนักเรียนก็ ทำลงมานะครับ มีปัญหาอะไรก็เด็กๆก็ ถามมาในไลน์กลุ่ม ก็ได้นะครับ หรือว่าในไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะครับ และไฟล์งานเนี่ยคุณครูจะ ส่งมาให้อีกครั้งหนึ่งในไลน์กลุ่มนะครับ เพื่อ บางนักเรียนบางคนที่ไม่ได้มารับใบงานในวันนั้นนะครับเด็กๆก็ได้ ดูคลิปนี้แล้วก็ทำใบงานไปนะครับ ไม่ยากนะครับ เรื่องของแผนผังนะครับในวันนี้นะครับในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็ทักมาในถามในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ สวัสดีครับ